สัมผัสประสบการณ์การขับขี่แห่งอนาคตกับ SUV ยอดนิยม ที่ตอบโจทย์ชีวิตยุคใหม่ได้อย่างลงตัวที่สุดครับ นี่คือ Honda HR-V หนึ่งจุดห้า e:HEV รุ่น EL ปี สองพันยี่สิบสาม สีขาวสวยสะอาดตา รถออกห้างมือเดียวป้ายแดง ที่รักษาความเดิมไว้ได้ทุกจุดครับ สภาพเครื่องยนต์ เกียร์ และช่วงล่างสมบูรณ์แบบมาก ขับดีเยี่ยมเหมือนรถใหม่ ในราคาสุดพิเศษเพียง หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ ทำไมต้องเป็น HR-V e:HEV คันนี้ เพราะนี่คือยนตรกรรมไฮบริดที่ขึ้นชื่อเรื่องความประหยัด และสมรรถนะที่ลื่นไหลครับ ภายในห้องโดยสารกว้างขวาง นั่งสบาย ตกแต่งอย่างประณีต มาพร้อมฟังก์ชันที่ช่วยให้การใช้ชีวิตของคุณง่ายขึ้น ทั้งระบบ Push Start พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน และแป้นเปลี่ยนเกียร์ Paddle Shift ที่มอบความเร้าใจในการขับขี่ครับ เพิ่มความสะดวกสบายด้วยฝาท้ายไฟฟ้า และระบบแอร์คู่สำหรับเบาะหลัง ที่ให้ความเย็นทั่วถึงทั้งคันครับ ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัยจัดมาให้ครบครับ ทั้งกล้องมองหลังขณะถอยจอดที่แสดงผลคมชัด และจอแอร์ดิจิตอลที่ใช้งานง่ายเพียงปลายนิ้วครับ รถคันนี้ไม่เคยติดแก๊ส ประวัติชัดเจน และเอกสารครบพร้อมโอนทันทีครับ สำหรับเงื่อนไขทางการเงิน เราจัดให้แบบเต็มพิกัด ฟรีดาวน์จัดไฟแนนซ์ได้เต็มยอด ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ หมื่นสามพันหกสิบสาม บาทเท่านั้นครับ และที่สำคัญที่สุดสำหรับสายเงินสด คันนี้ไม่มี VAT เจ็ดเปอร์เซ็นต์ให้ต้องกังวลใจครับ ใครที่มองหา SUV ปีใหม่ สภาพนางฟ้า แอดไลน์คุยรายละเอียดด่วนครับ คันนี้สวยจบในคันเดียวแน่นอน